ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผม ช่องวาล์วดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่ 19 สิงหาคม 2563 นะครับผม ก็จะมารีวิวนะครับผม เครื่องวัดความเร็วกระสุนนะครับ หลายท่านนะครับผมที่เล่นPCP นะครับผม แล้วก็ปืนทั่วไปนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นลูกกดอะไรพวกนี้ครับผม บีบีกันก็วัดได้นะครับ วัดได้ทุกรุ่นนะครับ ทุกแบบนะครับผม .12 อารมณ์เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะครับผม ได้หมดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม วัดได้หมดความเร็วกระสุน บางท่านเล่น PCP นะครับ แต่ว่าอยากรู้ว่าเล็กมันออกปรับกระสุนมันวิ่งเท่าไหร่ ความเร็วมันเท่าไหร่ ยิงไปกี่นัดลมในถังถึงจะหมด แล้วก็ความเร็วมันลดลงช่วงนัดที่เท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับผม อยากทราบความเร็วกระสุนนะครับ แนะนำให้ใช้กล้องตัวนี้ได้นะครับผมสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับผม เป็น Ecotech นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม X 3000 เนาะเรามาดูหน้าตามันครับอันนี้ก็จะบอกค่าเลยนะครับ ความเร็วมันนะครับผม ตัวนี้เราสามารถเซตค่าได้นะครับผมว่าเราต้องการอ่านเป็นหน่วยอะไรนะครับผม แล้วก็สามารถเลือกได้นะครับผมขนาดกระสุนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ memory นะครับ เวลาเรายิงไปมันก็จะมีความจำนะครับ อยู่ในตัวเครื่องนะครับผม ว่ารอบที่ 1ความเร็วเท่าไหร่ รอบที่ 2ความเร็วเท่าไหร่ มันก็จะบันทึกไว้ในกล้องตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับ ใช้งานง่ายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ถ่านนะครับผม ใช้เป็นถ่านขนาด AAA นะครับ 4 ก้อนนะครับผมโอเคนะครับ สมาชิก โอเค สวยงามครับ งานเนียนเนียนกริบนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ผมเปิดทิ้งไว้ครับ ปิดแล้วครับ โอเค ท่านใดสนใจนะครับผม ก็เอกสารคู่มือการใช้งานก็มีนะครับผม เอกสารคู่มือการใช้งานก็มีอุปกรณ์ครบกล่องครับ ท่านใดที่กำลังตามหาอยู่นะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับผม ราคา 1,690 บาทรวมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม สมาชิกท่าน กล้องวัดความเร็วกระสุน Ecotech สำหรับตัวนี้นะครับผม ราคาเพียง 1,690 บาทรวมส่งฟรีทั่วประเทศ ท่านใดกำลังตามหาอยู่ก็ทักไลน์มาสอบถามผมได้ครับ ID ไลน์ 086 439 5510 ครับผม แอดมาสอบถามกันได้นะครับผม โอเค วันนี้รีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่ะ แล้วก็ย้ำอีกรอบสินค้ามีรับประกันนะครับ ซื้อไปใช้งานไม่ได้ผมเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่ให้ทันทีครับผม โอเค วันนี้รีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สนใจสินค้านะครับ แอดไลน์กดไปที่ไลน์นะครับผม แล้วกดรูปเพิ่มเพื่อนนะครับ มุมขวาบนครับ แล้วกดคำว่าค้นหานะครับผมแอดไลน์มาสอบถามกันได้ครับ ID ไลน์ 0864395510 ครับ
สุดท้ายนี้ท่านไม่ควรพลาด ฝากกดติดตามและกด Subscribe ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่ง เพื่อดูสินค้าใหม่ๆก่อนใคร